ไปกันต่อครับผม <coughs> ไปกันต่อที่โลตัสบางแก้วครับผม ตอนนี้เพิ่งเสร็จจากยูโรมิลพร็อพเพอร์ตี้ จะถึงถนนบางนาตราดแล้วครับผม ถนนบางนาตราด กม. 4 กม. 3 มุ่งตรงไป กม. 9 ครับผม นี่ถึงถนนบางนาตราดแล้วครับผม เลี้ยวซ้ายถนนบางนาตราดครับผม แล้วก็ไปอีก ไปโลตัส ไปโลตัสบางแก้ว ย้อนแสงหน่อยนะครับผม เพราะหันหน้าไปทางแสงพระอาทิตย์ มองดูมันเลยจะเป็นย้อนแสง ใกล้ๆ ปีใหม่ถนนเส้นไหนเส้นไหนก็โล่งครับผม เพราะว่าผู้คนเขาหยุดการหยุดงานกลับบ้านนอกกันหมดแล้วครับ โดยเฉพาะโรงงานที่เขาหยุดกันตั้งแต่ 25 <coughs> ก็เลยทำให้ถนนโล่ง ผู้คนกลับต่างจังหวัด ส่วนน้อยครับที่ไม่ได้ไปต่างจังหวัด โดยมากเขากลับต่างจังหวัด เยี่ยมบ้านหาพ่อหาแม่ ญาติพี่น้อง โอ้ย แสงแดดแรงมากครับผม แต่เช้าเลยนะเนี่ย ยังไม่ 9 โมงเลยครับ แสงแดดแรงมากครับ ใกล้แล้วครับ อีก 2 กิโลครับผม ถึงที่หมาย แสงแดด แสบตาเลยครับ แสงแดดส่องถนน สู้งานต่อไปครับผม วิถีชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน บุญสร้างสะสมไม่เท่ากัน ก็ไปเลยคนละแบบละทางละแนว ขอให้พ่อแม่พี่น้องไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่จนนะครับผม ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ถึงปั๊มเชลล์แล้วครับผม ปั๊มเชลล์บางจาก เดี๋ยวนี้ปั๊มบางจากเยอะมาก เขาเทคโอเวอร์เอสโซ เอสโซมีกี่ปั๊ม ก็เปลี่ยนเป็นปั๊มบางจากหมด ทีนี้เราก็เติมน้ำมันได้เพียบเลย น้ำมันหมดตรงไหน เห็นปั๊มบางจากตรงไหนก็เติม <coughs> ใกล้แล้วครับผม อีกกิโลหนึ่งครับ ถึงซอยสันติ บางนาตราด กม. 6 แล้วครับผม กม. 7 ซอยสันติ บางนาตราด 49 ถนนบางนาตราดซอย 49 ใกล้แล้วครับ อีก 500 เมตร เลยแยกทางเข้าราม 2 ไปหน่อยนึง ก็เลี้ยวซ้ายเข้าโลตัสบางแก้ว ถึงแล้วครับผม โลตัสบางแก้วครับผม ถึงที่หมายแล้วครับ จุดหมายปลายทางของเราคือโลตัสบางแก้ว นี่ครับโลตัส ผ่านหน้าประตู เห็นป้ายโลตัสไหมครับผม ถึงโลตัสบางแก้วแล้ว ถึงที่เป้าหมายที่เราจะทำส่งงานรอบนี้แล้วครับผม ยังเหลืออีกจุดหนึ่งในรอบแรก รอบแรกเหลืออีกจุดหนึ่งที่เราจะส่งของส่งงาน จุดนี้เป็นจุดที่ 2 ว้าว ติดรถขยะอีกแล้วพี่น้อง ติดรถคอมเก็บขยะอีกแล้วพี่น้อง มาแค่นี้ก่อนนะครับผม ถึงที่หมายแล้ว แล้วผมทำงานก่อนนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะครับผม จากผมช่องโจ้ยโจ้ยครับ สวัสดีครับ